มีอีกหลายเส้นทางที่ชีวิตยังไม่ได้ไปสัมผัส ฝรั่งเรียก bucket list สิ่งที่ต้องทำก่อนชีวิตจะสูญสลาย สิ่งหนึ่งคือไม่มัวยึดติดกับอดีต เพราะนับจากนี้ไปอีกไม่นาน เราก็จะตายกันไปหมด ไม่ช้าก็เร็ว สิ่งที่เราหามาทั้งชีวิตก็จะตกไปในมือของคนอื่น และไม่มีใครจำเราได้อีกต่อไป แม้แต่คนในครอบครัวจะมีใครไปจำพ่อของทวดของคุณได้บ้าง เราควรคิดถึงสิ่งที่เรามีความสุขในวันนี้ และเลิกคิดแค้นเคืองพยาบาทใครต่อใคร ทุกสิ่งมันผ่านไปหมดแล้ว พอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้ ที่ทุกๆเช้าเราตื่นมาได้ด้วยร่างกายที่ไม่เจ็บปวด ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำก่อนตาย หาความสุขให้ตัวเองในสิ่งที่เราอยากทำ สวัสดีครับ